สวัสดีอีแม่
สวัสดีค่
สบายดีป่ะลุง
สวัสดีทุกคน
ะสวัสดี
สบายดีป่าลุง
สวัสดีว่า
สวัสดีครับ
คุณป้าฉลองให้อีแม่สอน
แม่น
ผัวหายดีเกือบปกติ
นี่ นี่
คุณป้าฝากเงินมาสองพันบาท คุณป้าใจดีให้
นี่อยากกินน้ำแดงก็กิน
เลี้ยง อืม เอาไว้หั้นแหละ
อ่า อ่า
พ่อจะกินในแตงโม
เอาตัวนี้
เยี่ยมเลย
ขอบคุณมากนะฮะ
นี่ตัวนี้
เอาละ
คุณป้า
นะ
เราก็บอกเอาไว้นี้อืมหากว่าเพิ่น
เอาไว้หั้นแหละแม่ เอาไว้หั้นแหละ มันหยิบเอง มีแต่หยิบในแตงโมน่ะมาให้ลูก
นี่เด้
ลูกได้แล้ว
นี่เด้กองอย่างนั้น
แซ่บบ่แม่
แซ่บ
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ต่อ
ใจก็ดีพี่น้องเอ้ยท้องก็บ่แห้ง
นอนดีดีเด้อมื้อแลงน่ะ
ใจก็ดี
วันศีล
แม่น
อืม
คุณห้างกระบุกกระบับนะจ้าจ้า
สติสตางค์ให้มาครบ
อ่าจ้า
อย่าสุงลึงสิงหลิง
สติสตังไข่สาราพาพายไปนั่นตู้แนวบ่จบบ่ดีอันนี้จะแนวจบจบงามงาม
มึงนุ่มไม่ที่นอนนะไปหลังนะ
เอ้า
แล้วให้ขนมอันนั้นน่ะ
มื้ออื่นหยังสิขึ้น
ขนมเนี่ยมะพร้าวนะ
อืม
ทุ่งเดียวน่ะ
นะฮะ
มากินเลยดิพวกขนมมะพร้าวสีหาทุ่งลง
ๆนี่ใช่เจ้าเอ๋ยก็เอา ต้องเอาหาถุงขนมขาวนะ
ก่อนนะ
หกหก
อ่าสองเบาะคือว่าหา
หกลูกหาหก
อืมกิน
กลิ่นแห้งเนาะแม่
เออ
ขนมเนี่ย
ขนมอันนี้เนาะอืมแม่ก็บ่มา
อืม
มันหักแสบจะมีจนเป็นมาลา
แซ่บบ่
กินลงไปหลายหลายน้ำเนาะ
อืม กินลงไปในละ
ใส่แล้วล้างจืดนะ
ล้างจืดในหม้อเลย
มาโหดบริกินมันเบิด
บ่ได้กินซะก่อนบ่ได้จังล้างลง
อืม
นั่นน่ะยังอยู่
ก่อนสิ่งอื่นได้ก็พากันไปหาอาบน้ำก่อน
อืม
จั่งนอน
อืมอาบอยู่ดอก
เออ
ก่อนนอนก็กราบหมอน
เอาก้มกราบให้เพิ่นปกปักรักษา
เจ้าที่
เจ้าที่เจ้าทาน
อืม
ศัตรูหมู่มารให้สลาพาพายไปคือลมพัดใหม่ไก่ให้คือน้ำต้นฝาด
ไปคือลมพัดไหม้อืม
ขาดคือน้ำต้นวัง ผู้ขานอนไปก็ให้สมหวังกับแนวคิด
อืม อืม
น่ะ
แนวมันคิดก็บ่ให้มีมาแก้มมาแซมจักหน่อย
มีแต่แนวมีแต่แนวคักๆแล้วค่ะ
เลยมีแต่จบจบจบดีๆ
เจ้สอน
ค่ะ
แล้วสิบอกฮากบัดยามผัวเป็นให้ญ้อยๆนำผัว เราบ่มีฮอดสติ
เออจากมันเป็นอย่างนั้นมันก็ว่าเห็นความเป็นอย่างมันก็หยุ่งคาโลตอนนี้บอกกินบ่บอกกินกระบืนเช้า
เจ้าว่ามันสิยังติในกระซามน่ะ
ฮะเอ๋บ่ย่างดอกกิน
อืม
กระบืนเช้ามา
มันหาก็กินข้าวมาอิ่มอิ่ม
กินอยู่ในกับเขา
แน่นอนสิคะ
เออก็แล้วเพิ่นบ่ได้กินข้าวแรง
อืม
แม่สิกินตัวนี้
อืม กินโลดแม่น่ะให้มีแรง
โดยผัวเห็นจมจากคือจอยต้องน้ำมือ
อืม
แต่บ่ได้ก็พายกับว่าแม่จอยได้จะเป็นเอง
เมียซ้อน
เนี่ย
โดย อืม
แม่นบ่
แม่สิสมัครน้ำหวานว่า
แม่นอยู่
ว่าข้อยสิสมัครน้ำหวานเนาะ
กินแม่ล้างนะแตงโมน่ะ
อิ่มเลย
นะ
เนาะกิน
กินโลดบ่ให้ปากว่าง
อืม
อย่านั่งซึลึงยังว่า
อืมขนาดลูกอม
บ่มีสตักสติสตางค์
บ่บ่
เบิ้งแม่สอนละแล้ว
ห้ามเป็นนั่นเป็นนี่คุณป้าบอกว่าให้อยู่นำกันให้มันม่อมแล้ง
เดือนหนึ่งวันนี้เมษา
ประคับประคองกันไป
นี่เดือนหนึ่งบ่
อิหยัง
เดือนหนึ่งบ่เดือนหนึ่ง
เดือนสองดับมัน
เดือนหกว่ะ
บืนบืนก็เดือนสามออกมา
เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งสากลแม่
เออคำเดือนสกลเดือนหนึ่งซะ
เดือนไทย
โอ้จะ
หากวันที่สิบแปด
ลาว
เดือนลาวเดือนไทยกับอันเดียวกันนี่แหละ
บ้าบ่
โอ้ยไทยกับเดือนอันเดียวกันลาวกับเดือนอันเดียวกันนี่แหละ
เอาหลาย <laughs> ไอ้ต่อน่ะเจ็บอีหลีเจ็บแขน
ปเตใส่ในโรงเรียนนะ
ล้างชีวิตนะมึงบ่ได้กินบ่
อย่า
แขนมันก็
สีแดงนะมึงบ่มักกินบ่
ผ่าเข้า
ชีวิต มันเป็นวิตามิน
เออบำรุงเองเลย
วิตามินซี
อยู่ไทยขวดละ 26บาท
กินโลดมันออกรสส้ม
มันเป็นน้ำมันนี่ก็ทับทิม
เออได้เข้าว่าวิตามินได้ตัวนั้น
น้ำเค็ม
มันเป็นน้ำทับทิม
กินน่ะแหม
เป็นยาบำรุงเขา
กินโลดเอาให้กิน
เออกินรถตัวนั้นนะ
นะ
กินอีกห่อหนึ่ง
เออกินเบิด
อืม
อืมก็อิ่มนะ
วิตามินซี เป็นจั่งใด
แต่ยี่ห้อยามสงกรานต์เนาะ
ตาอย่าลอยหั้นลอยนี่
อืมอะไร
อย่าซึลึงซิงหลิง พอยิ้มก็ยิ้ม พอหัวก็หัว
อืมหัวนะ
เขายังอยู่หัวเกินเกิดเหตุ
เห็ดก็จะเห็ด
บ่แม่นสิคิดไปมาลำมาลอย
หีหี
มันจืดเป็นจางไปแล้วก็ให้มันจืด
มันสลายของสลายเนาะ
อืม
โว้ยเมื่อคืนว่ะคืออยากจะเล่นเข้าไป
มันยังจะกินน้ำ
มันจะอยู่ออก
อืม
บอกนั่นเด้
เป็นแนวใด
หายหัวคือ
มื้อไหว้พระน่ะโล่งอยู่
ออกมา
หึ บ่ได้ลงบ่ไหว้พระมื้อนี้
บ่
ใครก็ว่านะ
อืม
ก็บอกเฮงอะไรก็เอาไปข้าวหนึ่ง
อย่าว่าไข้เถอะเมื่อวานนี่มันไข้
บ่ได้วันจะจะไหวเฮิงวัน
ก็เฮิงหั้นแหล้วมันจั่งดี
บ่
อืม อืม อืม
แฮ่งเฮิงแฮ่งดี
อืม
บ่
อืม
ของมื้ออื่นเช้าอะไรอะไร
เขาก็บ่จักเลย
เอาบนมือเลย
อืม
แบบเป็นยอดมืออื่นเช้าเลย
ดูจะห่าง
สินอนอยู่สินั่งเขา
อืม
หยังเกาะ
บัดสินอนจั่งสินั่งเขา
ก็สินั่งภาวนา
อืม
นั่งภาวนาอยู่ไสก็เพิ่นกุมกวมคือเก่านั่นแหละ
ก่อนภาวนาก็เว้าว่าบ่ให้แพ้ให้เพื่อน
อืม
เจ้าที่เจ้าทางของศาลนี่ก็บ่ให้แพ้
ฉันน่ะไปพาอู่หูของไปไสเพิ่นก็นำเบิ่ง
บอกผัว
ก็
อืม
ถ้าสิพันห้าคือ
บ่ให้แพ้กัน
บ่ให้แพ้บ่ให้เฟือนบ่ให้ข่มเหงเต็งเตกกัน
เข้าไป
อยู่นำกันกินนำกันเอา
เข้าใจแล้ว
บ่ท่องก็ได้ครับ
บ่แล้ว
อะเป็นแนวนี้
หาทองได้ได้
ท่องก็ท่องในใจ คิดเอาหั้นแหล้ว ของไผของมัน สร้างเอาของตัวเอง
อืม
ก็บอกครอบของบ่อน บ่อนที่โตอยู่พร้อม คล้ายคล้ายเจ้าไปนี่แม่นบ่
อืม
เจ้าไปอยู่สถานที่อื่นนี่
พระหันหน้าเสร็จอะ
อยู่ดีเจ้าไปจ่มขึ้นมาแหม
ตีกันเพราะแห้ง
อืม
บางทีเทื่อมันผิดของเขาเดะซะ
นั่นแหละจ้ะ
แม่นบ่
อันชุมแม่ไปตัดอ้อยอยู่บ้านโคกจักจัน
อืม
ก็ซื้อตายหั้นก็ได้สองเดือน
โอ้
แม่ไปตัดอ้อย
แม่นตะกี้น่ะเด้
แม่ไปตัดกับไผ
พออีแอน
บอกมาบอกมา
อืม
พออีปอ
อืม
บอกเราให้ฟังเนี่ยเราให้ฟังเนี่ย
ก็หลายคนเขายัง
คักอยู่
อืม
ที่กระซื้อ
ก็หลายคนแล้วบัดนี้เดินมันมันป่ามันผักขอกไปนั่นมันบ่จักใบแฮนใบกระโดน
อืม
เสียงสวบสวบสวบมันคือคนย่างในบาทกับบาทคนย่างสวบสวบบัดมาฮอดขี้ดินทรายนั่นนะ
กินท่อนแซ่บกว่าเก่า
อืมแต่เชื่อม้อยบัดนี้บัดนี้เว้ากันแล้วเอิ้นใส่ใส่พร
อืม
ถูกเปลี่ยนกันเด้ใส่พรลูกไปบ่ชุบๆบ่ไม่ล่าจะลูกบ่บ่
อืม
ถามเขาพอกี้ก็บ่ลูกไผบ่ลูกแล้ว
อ้าว
พากันมาเยี่ยมไผก็ได้ยินคือกันสวบสวบ
อืม
มาเยี่ยมหาห้อยแล้วบ่ดินทรายเขาเจ้าเถยนั่นบ่มี
แม่
เรื่องนี้นี่ใช่ไหม
ฮะ
ลูกเคยได้ยินเขาไปตัดอ้อยนั่น
อืม
แบบว่าคู่ผัวเมียเดะเขามาเล่าสู่ฟัง
อา
บางคู่น่ะก็แบบ แม่ ส่ำตีฝาหม้อ
อ้อยจูดบ่อาบน้ำ <laughs> เขาจูบบ่กลับจูบแม่ก็ประชบประชันเลย
ฟัง ลูกสิเว้านะ
เออ
ส่ำตีฝาหม้อค่ำมาน่ะ
อืม
ว่าแต่กินข้าวแลงแล้ว
เออ
เซิงกันน่ะ
ก็นั่นแหละ
<laughs>
ก็จะว่ามื้อ
อืม
มื้อใด
อีแม่ก็เคยได้ยินอยู่
ฮะก็เคยได้ยินนี่แหละ
เวลาไปน่ะ
ไม่ใช่ซ้อนเราอย่าฟันี่นะ
กะ กะโจริงเนี่ยบ่ได้บ่ได้
อืม เป็นแนวใดแม่
บ่ได้ยินเลย
บ่ต้องเอ่ยชื่อเขาเจ้าเด้อ เป็นแนวใด
อืมบัดนี้ไปตัดอ้อยบัดนี้อันตูบอื่นนั่นอาบเบิด
อืม
ตูบอัน ตูบหนึ่งน่ะบ่อาบผัวเมียอาบ
อืม อืม
ตื่นมาบ่เช้าแล้วแกะเมียน่ะดำอันมือเพิ่นบ่ <laughs> บ่มือเพิ่นแค่เท่าแขนเพิ่นวันนี้เด้มันถือที่เป็นเพิ่นทูเพิ่นสอดกันตัว
อ้าว
อ้าวเฮ้ยโตบ่ได้สวยโตอันคืนนี่คือโตสวยหน้าล่างามอันผู้เมียก็ว่าก็สิเป็นหยังแท้น่ะดำเห็นแล้ว
อืม อืม
อันที่ดินอันน้ำบ่อาบเด้อ้อยจูดอ้อยจูดอันนี้มันดำ
ขอเหตุการณ์
เหตุการณ์น่ะบ่
บ่ฮ้องเสียงเขาดังออกกันน่ะ อีแม่ได้ยินอยู่
ก็บ่ได้ยินนะมันของมันตูบตูบที่ดิน อ่าก็สังเกตมัน
อืมจักไผล่ะลูก ลูกได้ยินเขาเว้าว่า อืม ด่ากันอีหลีหรอ
เออ
ดังปานตีหม้อ
อายุจังจังจังบ่
ตีฝาหม้อ เออ มันก็ทับ
เออ
ๆ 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 เด้
ก็เคยมีก็อันนี้บ่แม่นสิเว่าแม่ก็บ่ได้เว้าพื้นดอกตัวจริงบ้านเฮานี่แหละ
อืม ถูกใจบักอ้วนแม่
อะ
เออคือ
มันผัดหนาวเด้ก็สิบ่อาบนะ
ป้าป้า
อืม
อืมอย่าสอนเราให้ฟังแหน่เรื่องกระสือน่ะ
อืมบัดนี้แล้วไปเยื่องพากันเยื่องเอาโคมแล้วไปเยื่องหาห้อยบ่อนดินดุดเด้ดินดุดมันดินดุดดินทราย
อืม
ครับคนน่ะมันต้องมีห้อยว่าซี่
อืม
แล้วบ่มีห้อย
อืม
บัดตื่นมาเช้าแล้วเมียเฒ่าสุรัตน์นะ
อืม
ออกมาส่งแม่กิน
อืม
แล้วซื้อนี่มันสิแม่นคนหรือสิแม่นหยังว่าถามล่ะ
อืม
แล้วย่างชั่วชั่วคือคนย่างแหละ
อืม
อะไรเราโอ้ย
อืม
หนาเทียงเทียงในขางอันบ่อนซุแม่นอนแหละ
อืม
เราเป็นกระสือเราบ่ได้เข้าบ้าน3-4ปีเลยอยู่นั่นแหละตายนะหารบ่ทันได้แจกเขาแล้วมาบัดมื้อหน้าแล้วบ่ไผก็บ่อยากนอนยาก
อืม อืม
เชื่อแล้วจะบ่แล้วเราเป็นเราเป็นเพจหั่นเด้ของพี่ปอบตายเขาบ่ได้แจกเขาได้ตาม
อืม เขาบ่ได้ย้านอีแม่ติ
บ่
ขอโทษพี่น้องเอ๊ย ตอนนั้นอีแม่บ่ได้เป็นจั่งซี้
บ่แล้วแม่ตะกี้ก็บ่ได้จังซี่
อืม อีแม่ผมสั้นนะจ๊ะ
ทีนี้ก็เป็นเป็นสัมภเว
ผมแม่
บ่บ่
สีบ่
ก็ตัด
มากว่า
บางๆ อืม
เป็นว่า
เมียมึงน่ะผมสั้นหัวโปกจ้า
อืมตะกี้นะผมข่อยสั้นๆ
ตอนนั้นนั่น
มีแม่
อืม
ตอนไปตัดอ้อยนะ
ซ้อมพร้อมทั้ง
แล้วบัดนี้แล้วมื้อหน้าแล้วเราว่าเลยเสีย
เดี๋ยวกูจะหารูปให้เบิ่ง หาเบิ่งข้างหลัง
พูดพูด
เรามาเรามา
รูปเมียมึง
บัดนี้ก็พากันย้ายแล้วบัดนี้ย้ายไปบัดนี้
มันยินอีกบ่
ก็ได้ยินบัดนี้อันบัดนี้นั่นแล้วเขาแต่งกับบักกอดบักกอดน้องบักโซนี่หนึ่งเขา เขาไปตัดอ้อยดง
ฮะ
เขาไปตัด
เดี๋ยวเขาเห็นบ่านี่
ไปแล้ว
แล้วเสียงเกิดแต๊บตับแต๊บตับแต๊บตับมาอีกอันนั้นผัดแม่นเราอันไหลตายเสียงหลังนั้นอีกบ่ได้แจกเขา
อือฮึ รูปอีแม่ยังบ่เนาะ
แล้วบื้อดาวเลยว่าอุ้ยไผอยากอยู่หนึ่งหนึ่งเด้อมึงสิอยู่บ่กอดกูบ่เออออดกูบ่ได้อยู่นะกูย้านไผก็บ่อยู่บ่ได้มามาดึกดื่นก็ดึกกินแล้วพากันไปนำกันเบิด
อืม
มาดึกเดี๋ยวพากันมาไต่โคมหนึ่งกินเขามารับเป็นเพจ
โอ้ รูปอีแม่สอนตอนเป็นผู้ชายจักอยู่ไส
บ่เห็นบ่
ที่คืออิหยังเขาบ่เข้าใจ
ฮัก
เปลี่ยนเลย
โอ้ยเป็นเพจได้หลอกคนนั่นตายไปบ่ทันแจกเขามาเลยหลอก
มือยังเงาเลยว่ะ
มากับยางเกือบตับตับเจ็บตับเจ็บคือ
บ่จักสเปดบ่จักเพจ
เจ็บคอเด้
อันนั้นแหละเป็นเพจเผื่อตายแล้วเป็นเพจบ่ได้ไปเกิด
ไม่ช้อนดอกเชียงหลังตับเต้าย่างกันนะ
เออ
เสียงตาบ ๆ คือบักโน่ยังติดใจตาบ ๆ อยู่แม่
เออ
<laughs> แซ่บบ่แม่ อ้าง
เรียกว่าเรียกว่าเห็นแบบตัวเป็นๆเลยเหรอ
อืม
บักหรั่ง อย่าซึงหลึง อืม
เขียวดีเนาะอยากเมื่อเอาเอาเสืออยู่เพื่อน
แม่นบ่
จั่งเมือ
ถ่ายเสือแล้วก็มา
อืม
หากบ่เอามาให้เสือ
บ่ก็เอามานี่จักโตสองโตพอได้ถ่ายนั่นเด้
อือก็ไปถ่ายแล้วก็ออกมาผมบ่ได้ถือมานำจ้ะ
ก็ยังจะมาถือมานำ
สิเที่ยวเมื่อถ่ายเนี่ยนี่ก็ถือมันแล้วว่า
อือยังวะ
อืม
อืมบ่ถือก็บ่ถือ
อื้อ อาการ
อืม
อาการยังคลุมเครือ
จักหน่อยจั่งเมื่อ
เบิ่งก่อนเด้อแม่คืนนี้น่ะ
ฮะ
คืนนี้เบิ่งก่อนเด้อ
โดยก็เบิ่งคือเก่าหั้นไผสิไปปาไปละไปเบิ่งเข้มเขาแต่คืนวานเนี่ยเพิ่นจน12โมงจั่งนอนเออคืนมื้อคืนมื้อซืนน่ะ คืนว่าคืนนี้ยังว่าไปบุญมาตอน แล้วเพิ่นบ่นอนบ่หลับ
ตีสามอีแม่สอนยังบ่ได้นอนเมื่อคืนนี้
อืม
ยังขวัดอยู่ไหวๆอยู่
เออยังเจ็บ
หินกิน
เออ
ส่ำนี้ ส่ำนี้เด้อพี่น้องขอบคุณหลาย
อืม
ๆ
ขอบคุณหลาย ๆเด้อคุณป้า
ทุกคนที่ติดตามขอบคุณคุณป้ามาก ๆ ครับผม
เลี้ยงเรือเกลืออิ่มกินจนว่ายัง
ขอบคุณยายยายด้วยครับ
ขอบคุณคุณป้าหลายๆด้วยครับ
เป็นพูนอือ อืม
อืม
ขอบคุณหลาย ๆ